หลายคนอาจจะไม่รู้ว่าในโลกนี้มีสุนัขอยู่ไม่กี่สายพันธุ์ที่มีต้นกำเนิดมาจากประเทศไทยจริงๆ และหนึ่งในนั้นมันก็คือ หมาไทยหลังอานนั่นเองครับ สุนัขที่ไม่เพียงแต่เกิดจากแผ่นดินไทย แต่ก็ยังสะท้อนจิตวิญญาณของความเป็นไทยได้อย่างสมบูรณ์เลยครับ วันนี้หมาที่เคยวิ่งเล่นอยู่ตามบ้าน ตามทุ่ง ตามชายหาดของเรา มันกลับกลายเป็นดาวดังในหมู่ชาวต่างชาติ โซเชียลของต่างประเทศเนี่ยเขาก็โพสต์คลิปถึงหมาไทยหลังอาน แล้วก็พูดถึงมันด้วยความหลงใหล ชาวต่างชาติจำนวนมากเนี่ยเขาถึงกับบอกว่า มันดูราวกับเป็นเทพอนูบิสในตำนานอียิปต์เลยก็ว่าได้ พวกเขาไม่ได้หลงใหลในรูปลักษณ์ที่สง่างาม แต่ก็ยังทึ่งในความนิ่ง สุขุม และสายตาที่เหมือนกับเข้าใจทุกอย่าง มีบางคนถึงกับบอกว่า หมาหลังอานเนี่ยมันไม่ต้องพูด มันแค่มอง แล้วคุณก็รู้ว่ามันกำลังคิดอะไรอยู่ คลิปที่เผยแพร่ไปทั่วโลกเนี่ยเราจะเห็นว่าหมาไทยหลังอาน เขานั่งเฝ้าเจ้าของ หรือคอยจับตามองทุกสิ่งอย่างระแวดระวัง มันไม่เห่าเล่น มันไม่ซุกซนอย่างไร้เหตุผล แต่มันเลือกที่จะนิ่ง เพื่อปกป้องและเฝ้ามองเหมือนกับผู้พิทักษ์ที่เงียบงัน ในอดีตหมาสายพันธุ์นี้มันก็เคยเป็นเพื่อนคู่ใจ ของคนล่าสัตว์ในภาคตะวันออกครับ มันเคยเดินลุยป่าเดินฝ่าทุ่ง เคียงข้างคนไทยมาหลายชั่วอายุคน จนกลายเป็นสายพันธุ์ที่แข็งแกร่ง คล่องแคล่ว และก็จงรักภักดีเป็นอย่างยิ่ง แต่เมื่อเวลาผ่านไปโลกก็หมุนไปข้างหน้า หมาไทยหลังอานก็เริ่มเดินทางไปไกลกว่าเดิม มันไม่ได้เป็นแค่หมาสามัญประจำบ้านในเมืองไทยอีกต่อไป แต่มันกลายเป็นสุนัขที่ต่างชาติยอมรับและชื่นชม มีคนเลี้ยงในยุโรป อเมริกา ญี่ปุ่น ออสเตรเลีย จนมันกลายเป็นสัญลักษณ์ของความงามแบบไทย ที่ไม่ต้องปรุงแต่ง ลักษณะเด่นของหมาไทยหลังอานก็คือ ขนย้อนกลางหลังที่ดูเหมือนสันของอานม้า มันเป็นเอกลักษณ์ของสายพันธุ์หมาไทยหลังอานเลยครับ และนั่นไม่ใช่แค่รูปลักษณ์ภายนอก แต่มันคือสัญลักษณ์ของเลือดนักสู้ ที่ฝังอยู่ในสายเลือดของมัน ในขณะที่หมาสายพันธุ์อื่นอาจจะอ่อนโยนหรือน่ารัก หมาไทยหลังอานกลับมีความภาคภูมิในตัวเอง มันจะรักคุณ ถ้าคุณให้เกียรติมัน และเมื่อคุณได้รับความไว้วางใจจากมันแล้ว คุณจะได้เพื่อนที่ภักดีจนวันสุดท้าย นี่จึงไม่ใช่เรื่องแปลกเลยที่ชาวต่างชาติมักจะนิยมหมาไทยหลังอาน ในฐานะสายพันธุ์อันล้ำค่าที่โลกควรรู้จัก พวกเขาก็แชร์คลิปแล้วก็บอกเล่าความรู้สึกว่าหมาสายพันธุ์เนี้ยมันไม่เหมือนใคร บางคนก็บอกว่ามันเหมือนจิตวิญญาณของนักรบที่อยู่ในร่างของหมา ในขณะเดียวกันก็มีคนบอกว่ามันดูไม่ใช่หมา แต่มันดูเหมือนคนที่มาสิงอยู่ในร่างของหมามากกว่า แถมมันยังมีหน้าตาที่คล้ายกับมนุษย์อีกด้วย และในหลายครั้งประสบการณ์ของชาวต่างชาติเขาก็เล่าว่า พวกมันหันมาคุยกับพวกเขา ราวกับว่าพวกมันสามารถพูดภาษามนุษย์ได้ยังไงอย่างนั้น และเมื่อได้เห็นภาพเหล่านั้น เราก็อดภูมิใจไม่ได้เลยครับ เพราะนี่มันก็คือสิ่งที่เกิดจากแผ่นดินไทย สิ่งที่เติบโตอยู่คู่บ้านเรามานาน วันนี้มันกลายเป็นตัวแทนของความงาม ความภักดี และความสง่าที่ถ่ายทอดสู่สายตาคนทั่วโลกเลยครับ หมาไทยหลังอานมันไม่ได้ดังเพราะความแปลก แต่มันดังเพราะความจริง ความจริงที่ว่าความงามแบบไทย มันไม่ได้อยู่แค่ในวัด มันไม่ได้อยู่แค่ในวัฒนธรรม แต่มันยังอยู่ในสายตา อยู่ในกิริยาท่าทาง อยู่ในลมหายใจของสุนัขไทยตัวหนึ่งด้วยครับ งั้นเดี๋ยวเราไปฟังเสียงจากชาวต่างชาติดีกว่าครับ ที่ไม่ได้มองหมาไทยหลังอานเป็นแค่หมา แต่มองเหมือนเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์จากอารยธรรมโบราณเลยครับ พวกเขาจะมีความคิดเห็นยังไงกับหมาไทยหลังอาน ไปฟังกันเลยครับ ท่านแรกครับ ท่านนี้บอกว่า ดวงตาฉลาดมากเลยนะ ไม่ใช่ว่ามนุษย์ทุกคนจะมีสายตาที่ดูมีความหมายแบบนี้ได้ คอมเมนต์ถัดไปบอกว่า My God สุนัขที่สวยที่สุดในโลกเลย สายพันธุ์นี้คือสุดยอดมาก คอมเมนต์ถัดไปก็บอกว่า โอ้ หมาพันธุ์ไทยหลังอานสวยมากเลย ฉันเลี้ยงบาเซนจิอยู่ มันมีความงามแบบเดียวกันเลย คอมเมนต์ถัดไปก็บอกว่า มีหมาพันธุ์แบบนี้ด้วยนะ มันคือหมาฟาโรห์ และนี่ก็คือหมาไทยหลังอาน พันธุ์เก่าแก่และบริสุทธิ์ มันฉลาดสุดๆ มันคือที่สุดเลย มาต่อที่ท่านนี้ครับ เขาบอกว่า เหลือเชื่อมาก นี่คือหมาฟาโรห์เลยนะ ในภาพวาดบนกำแพงในพีระมิด มันก็มีหมาแบบนี้เลย คุณรู้ไหมว่าคุณมีสิ่งที่มีค่าขนาดไหนอยู่ด้วยอ่ะ คอมเมนต์ถัดไปก็บอกว่า My God มันเป็นสายพันธุ์ที่หายากมากเลยนะ สวยมากๆ หมาคานี่คอโซของฉันก็สีเดียวกัน ตาก็แบบเดียวกันด้วย ส่วนท่านนี้มา feel อนูบิสเลยนะครับ เขาบอกว่ามันดูเหมือนกำลังเฝ้าประตูโลกหลังความตายอยู่เลย ส่วนท่านนี้เขาบอกว่ามันเป็นสายพันธุ์ที่ไม่เหมือนใคร เหมือนผสมระหว่างหมากับมนุษย์ ใบหน้าก็ดูคล้ายคน ส่วนท่านนี้เขาก็ตะลึงใหญ่เลยนะครับ เขาบอกว่ามันดูเหมือนอนูบิสเลย สุนัขที่หาเปรียบไม่ได้จริงๆ ฉันไม่เคยเห็นหลังอานแบบนี้มาก่อน ปกติใบหูหมาพวกนี้มันจะลู่ๆ มันจะไม่ได้ตั้งแบบนี้ ส่วนท่านนี้มาพูดถึงความสง่างามของไทยหลังอานนะครับ โดยเขาบอกว่า แค่นี้ก็หล่อแล้ว และเขาเองก็ดูรู้ตัวด้วยว่าตัวเองก็หล่อ ก็เลยนั่งอย่างภาคภูมิใจและสง่างาม บางคนก็บอกว่ามันงดงามมาก มันเหมือนกับเทพอพอลโลเลย ส่วนท่านนี้บอกว่าเป็นความงามที่เหลือเชื่อจริงๆ มองแบบละสายตาไม่ได้เลย คอมเมนต์ถัดไปบอกว่า My God ความสง่างามแบบนี้ กับสายตาแบบนี้ ฉันตกหลุมรักมันตั้งแต่แรกเห็นเลย ส่วนท่านนี้บอกว่าเหมือนกับรูปปั้นเลย เป็นสุนัขที่สง่างาม หล่อมากจริงๆ ส่วนท่านนี้เขาเคยเห็นหมาตัวจริงแล้วนะครับ แล้วเขาก็บรรยายไว้แบบนี้ครับ เขาบอกว่า เคยเห็นหมาสายพันธุ์นี้ตัวจริงครั้งหนึ่ง มันเหมือนกับภาพลวงตาที่ไม่จริง มันสวยมากจริงๆ ส่วนท่านนี้เขาก็มาตั้งข้อสันนิษฐานนะครับ เขาบอกว่า หมาตัวนี้มันต้องมีเชื้อสายชั้นสูงแน่เลย หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ หล่อมาก มาต่อที่ท่านนี้ครับ เขาบอกว่า หล่อมาก ฉันนึกว่ามันเป็นประติมากรรมในตอนแรก เพราะมันนั่งนิ่งเป๊ะมาก ส่วนท่านนี้ครับ เขาบอกว่า ว้าว มันเป็นหมาที่ช่างสวยงามมาก ฉันไม่เคยเจอหมาแบบนี้มาก่อนเลย ใบหน้ามันดูฉลาดกว่าคนบางคนซะอีก มาต่อที่ท่านนี้ครับ เขาบรรยายไว้ครบเครื่องเลยนะครับ โดยเขาบอกว่า ความสง่างามแบบผู้ดีในทุกท่วงท่า แม้แต่สายตา หวังว่ามันจะถูกเลี้ยงมาดีนะ น่าประทับใจจริงๆ ส่วนท่านนี้เขาพูดถึงเสียงของหมาไทยหลังอานนะครับ เขาบอกว่า โห เสียงของหมาตัวเนี้ยมันทุ้มลึกกว่าผู้ชาย เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ที่ฉันรู้จักซะอีก หล่อมาก ส่วนท่านนี้ก็บอกว่า นี่คือหมาที่หล่อที่สุด เท่าที่ฉันเคยเห็นในชีวิตจริงๆ ส่วนท่านนี้ก็มาแซวน้องหมาไทยหลังอานตอนที่พูดกับเจ้าของนะครับ โดยเขาบอกว่า ในสายตาของเขามันดูฉลาดมาก มันเหมือนกำลังกระพริบตาแล้วก็บอกว่า เธอเข้าใจที่ฉันพูดใช่ไหม ส่วนท่านนี้บอกว่า ตอนที่คุณหัวเราะเยาะเขา แล้วเขาก็มองคุณแบบสายตาขุ่นเคือง เขาคงจะบอกว่ามันมีอะไรน่าขำงั้นเหรอ แล้วก็มีคนเข้ามาแชร์ประสบการณ์ด้วยครับ เขาบอกว่า ฉันเคยเลี้ยงหมาไทยหลังอานมาก่อน พวกมันเป็นหมาที่ฉลาดและรักอิสระมาก มาตอนที่ท่านนี้ครับ เขาบรรยายไว้สวยงามมากเลยครับ เขาบอกว่า ใครจะไม่ผูกพันกับสิ่งมีชีวิตแสนสวยงามพวกนี้ได้เล่า พวกมันเป็นของขวัญจากสวรรค์ ฉันรักพวกมัน คอมเมนต์ถัดไปก็บอกว่า หมาตัวนี้ควรชื่ออนุบิส รูปลักษณ์สุดยอดไปเลย ส่วนท่านนี้ก็บอกว่า เขาพยายามพูดมาก เพื่อจะสื่อสารสิ่งที่ต้องการจริงๆ ส่วนคอมเมนต์นี้เขาเข้ามาแซวนะครับ เขาบอกว่า อีกนิดเดียว เขาน่าจะท่องคาถาภาษาอียิปต์โบราณ เพื่อเปิดประตูไปสู่อีกโลกได้แล้ว ส่วนท่านนี้ก็บอกว่า เขาหล่อมากเลยนะ ฉันชอบวิธีที่เขาสื่อสาร และเสียงของเขามันก็น่ารัก ส่วนท่านนี้บอกว่าเอาจริงๆนะ เขาถามคุณอย่างสุภาพมากเลยนะ หมาตัวนี้มันมีมารยาทจริงๆ บางคนก็บอกว่านี่ไม่ใช่หมา แต่มันก็คือซู ผู้พิทักษ์ประตู ซูมันก็คือชื่อปีศาจตัวละคร Gatekeeper ครับ จาก Ghostbuster นะครับ คอมเมนต์ถัดไปบอกว่า เสียงเพราะมาก ฉันไม่เคยรู้มาก่อนเลยว่ามีสายพันธุ์ไทยหลังอานด้วย ฉันชอบมาก คอมเมนต์ถัดไปก็บอกว่า เทพอนุบิสกำลังพูดคุยกับคุณ และคุณก็ต้องเชื่อฟัง มาต่อที่ท่านนี้ครับ เขาบอกว่า ช่างเป็นลุคที่ดูแปลกใหม่ เขาดูเหมือนเทพเจ้าอนูบิสของอียิปต์เลย แล้วก็มีคนเข้ามาตอบนะครับ บอกว่า สุนัขไทยหลังอาน ถือเป็นสายพันธุ์โบราณ และสายพันธุ์โบราณอื่นๆ อีกสายพันธุ์ ก็มีลักษณะคล้ายคลึงกัน ส่วนท่านนี้เขาก็มีประสบการณ์หมาไทยหลังอาน เมื่อคุยกับเขาแบบนี้เหมือนกันเลยนะครับ โดยเขาบอกว่า ฉันมีสุนัขไทยหลังอานสองตัว แล้วพวกเขาก็คุยกับฉันแบบนี้เลย คอมเมนต์ก็จะมีประมาณนี้นะครับ เรียกได้ว่าเทพอนูบิส เกิดใหม่ทั้งที กลายเป็นหมาไทยหลังอานซะงั้น คุณผู้ชมดูแล้วมีความคิดเห็นยังไง คอมเมนต์พูดคุยกันที่ด้านล่างได้เลยนะครับ เอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ